ทักทายยามเช้าจ้า ฟังเสียงนกพี่น้องอยู่หล่อลงทง เห็นบ่พี่น้องสดชื่นแฮงค่ะยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้าสดชื่นสดชื่น เสียงน้ำไหล น่ะ เสียงน้ำไหล เสียงนก เสียงกา เห็นภูเขาเห็นทุ่งนาสีเขียว สุดแล้ว ลงมาหาตัดกล้วยหาของในสวนแล้วค่ะ สดชื่นแฮง มีความสุขแฮง แต่ได้ย่างลงทง โอ้ยน้ำสระ เบิ่งข่อยสิพาหมู่เจ้าเฮ็ดอันนี้พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง สิพาเฮ็ดอันนี้ได้ไหม สิพาเบิ่งอันนี้ จะให้ดูอะไรนะ จะให้ดูอะไรนะคะ จะให้ดูอะไรนี่ กุ๊ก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  <laughs> เห็นปะ เนี่ย เห็นไหมเนี่ย นี่เห็นไหม เห็นอะไรไหมล่ะ นี่ นี่ เอาเลยเด็กๆ เด็กๆมาเลย น่านเห็นบ่ สุดยอดบ่ สุดยอดบ่มุตว่า เด็กๆ มา <laughs> คุณเห็นบ่เห็นโตมตัวใหญ่เลยค่ะ พอแล้ว หากินเองเป็นบ่มาหากินแต่น้ำข้นนี่บ่ <laughs> ดีครับบ่ หาต่อ สิพาไปเบิ่งอีกสาหนึ่ง พาไปเบิ่ง สาใหญ่มีหัวอาหารบ่ผู้ไทย สาใหญ่มีหัวอาหารบ่ มีบักฮุงเฮิมบ่นี่ เบิ่งบักฮุง บักฮุงต้นน้อยๆ กองของน้องแข็งแรงอยู่พี่น้อง มีลูกตะน้อยให้ จะเป็นเขียว ว่ามีใบกับมีลูกเลย ว่านี่เฮิมบ่นอ อู้ บรรยากาศดี จะหาหยัง ฮะ เห็ดหูหนู
ก่อนที่มันลงให้
ว่าไปเบิ่งต้นนะ ต้นมันเคยออกนะวะ
นั่นแหละที่ลง
มันไปเก็บ มันก็ไปเก็บมันเบิดนะ
หน่อยเอาอยู่ เอาแล้วมันอยู่หั่น
หือ
นั่น
เอาจังใดของเฮาก็ย่างมา
หมอสองเทื่อนี่
ไป ให้ได้เบิ่งอยู่ เออ จำนี่พี่น้อง หาตัดกล้วยก่อนบัดนี้ นี่มีหัวอาหารบ่ มีสาหนึ่ง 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 สานี่เลิกคักเด้ เลิกคักเด้สานี่ เออ พุ่นละ อยู่เถียงพุ่นละพี่น้อง ไปสิไปหาตัดกล้วยกันจ้า ส่ำนี้จ้ะจ้า บ๊ายบาย ไผมักคลิปนี้กะ